ไปดูเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่หลายคนบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี แล้วก็ส่งผลต่อเรื่องของการใช้ชีวิตและก็ความเป็นอยู่ ปรากฏว่าวันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ ซึ่งทำงานเป็นซักรีดนะคะ ปรากฏว่าเกิดภาวะความเครียดค่ะ หลังจากทำงานหาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวไม่พอกับค่าใช้จ่าย ทั้งค่าเช่าบ้านค่าอาหารการกิน ปรากฏว่าวันนี้ค่ะ เธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้กรรไกรนะคะ จะกล้อนผมตัวเองแล้วก็ทำร้ายคนอื่น ก่อนจะมีเจ้าที่เข้าไปช่วยได้ทัน โดยตำรวจสายตรวจควนลังนะคะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ แล้วก็หน่วยกู้ชีพควนลังเข้าไปช่วยเหลือหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ อายุ 39 ปีที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งจากความเครียด ใช้กรรไกรพยายามจะกร่อนผมตัวเอง แล้วก็แทงคนที่จะเข้าไปช่วย เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 3 บ้านศาลาต้นยางตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยเจ้าที่สามารถเข้าไปล็อกตัวช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันก่อนจะบานปลายทำร้ายตัวเองหรือว่าคนอื่น และก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อให้แพทย์ดูอาการ และรักษาอาการจากภาวะความเครียดดังกล่าว ซึ่งจากการสอบถามญาตินะคะ และก็เจ้าของบ้านเช่าบอกว่าสาเหตุที่หญิงสาวคนนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง น่าจะมาจากภาวะปัญหาความเครียดเรื่องครอบครัว และปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้าค่ะ ทั้งค่าใช้จ่ายที่ไม่เพียงพอเพราะต้องทำงานรับจ้าง ซักรีดหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียว เนื่องจากว่าสามีตกงาน และก็มีลูกที่ต้องเลี้ยงดูอีก2คน โดยพบว่าเธอยังค้างค่าเช่าบ้านมาเกือบ 4 เดือนแล้วค่ะ โดยก่อนหน้านี้เธอเคยพยายามจะใช้มีดกรีดข้อมือตัวเองมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ จนญาติต้องพาไปพบแพทย์ด้านจิตเวชเพื่อรักษา แต่มาระยะหลังค่ะไม่ได้ไปพบแพทย์ตามนัด จึงทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกค่ะ